Two Birds To Go สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมต้นมะยมเงินมะยมทองกันนะครับซึ่งก็ผมก็ปลูกไว้นานพอสมควรนะครับมันจะมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งของ มะยมเงินมะยมทองก็คือคำถามที่ถามเข้ามาบ่อยเลยนะครับว่า ทำอย่างไรให้ต้นมะยมเงินมะยมทองของเรานั้นแตกยอดนะครับ แตกใบอ่อนนะครับ มันก็จะมีเทคนิคนะครับ ในการที่เราจะสร้างยอดอ่อนเนี่ยให้มันแตกตลอดนะครับ ใบในส่วนนี้นะครับเนี่ยยอดอ่อน ของผมเนี่ยผมจากที่ผม ลอง ทดสอบมานะครับ ถ้าทำแบบเนี้ยแล้วมันจะ แตกสลับตลอดนะครับ ตัวนี้มันเป็นใบเก่านะครับ แรกๆเลยนะครับ ที่ผมเลี้ยงก็คือ มันจะ หยุด นะครับ หยุดแตกใบเลย มันก็จะมีแค่ในส่วนของ หัวแบบนี้นะครับ อยู่ในกระถางนะครับ แล้วใบก็จะไม่มีเลยนะครับ จะไม่มียอดนะครับ มันก็ดูทำให้เกิดแบบ มันดูไม่ค่อยสวยงามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกทริคนะครับ เล็กน้อยๆว่าทำอย่างไรให้มันออกใบตลอด เรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพราะว่าผมก็เคยพลาด คือมันตายไปแล้วเน่าไปหนึ่งต้นนะครับ เนื่องจากดินนะครับที่ใช้ในการปลูกเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับ กับต้น มะยมเงินมะยมทองนะครับ ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ ของมะยมเงินมะยมทองเนี่ย บางท่านเขาเรียกว่ามะยมหินนะครับ เพราะว่า มันชอบขึ้นอยู่ตาม ป่าเขานะครับ เป็นไม้ป่านะครับ ขึ้นตาม ซอกหินต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นดินที่ เรานำมาใช้เนี่ย ควรจะเป็นดินที่เป็น ระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นพวกกรวดพวกหินพวกนี้นะครับ เขาสามารถอยู่ได้ นะครับ เพราะว่าเทคนิคที่ผมจะทำเนี่ยมันต้อง รดน้ำบ่อย นะครับ ถ้าเรา เป็นดินที่เก็บน้ำเนี่ย มันก็จะเหมือนเราจะแช่ในส่วนของหัวเขาเนี่ยในน้ำตลอด มันก็จะทำให้เขา เน่าได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่ของดินนะครับ ใช้เป็นดินที่ โปร่งนะครับ เป็นกรวดเป็นหินได้ยิ่งดีนะครับ ให้เราสามารถรดน้ำเนี่ยให้น้ำมันชะล้างผ่านลงไปด้านล่างนะครับ ไม่ขังอยู่ข้างบนนี้ นะครับ เทคนิคต่อไปก็คือ การแกล้งนะครับ การแกล้งในส่วนของมะยมมะยมทองนะครับ ถ้าเรา เลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะครับ อย่างเช่นว่า ใบในส่วนนี้นะครับ ในชุดนี้นะครับ ในชุดเนี่ยที่ใบเป็นใบแก่ที่ค้างอยู่แบบนี้นะครับ เริ่มแก่นะครับ แล้วก็ไม่มียอดอ่อนแบบนี้นะครับ ทุกใบก็จะแก่หมดใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้มะยมเงินมะยมทองของเราแตกยอดก็คือ การงดน้ำนะครับ งดน้ำไปเลยนะครับ งดน้ำให้มัน แห้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องรดเลย 15 วันนะครับ ครึ่งเดือนครับ ไม่ต้องรดน้ำ ใบที่มัน แตกที่แก่อยู่นะครับ มันก็จะเริ่ม หลุดไปทีละก้านนะครับ ทีละใบ ละใบแบบนี้นะครับ หลุดไปทีละใบละใบ พอ งดน้ำไปได้ 15 วันนะครับ จากนั้นเรา ให้ใส่ปุ๋ยนะครับ ออสโมโคสนะครับ เป็นปุ๋ย เย็นนะครับ ปุ๋ยละลายช้านะครับ จากนั้นก็ทำการ รดน้ำ นะครับ รดน้ำทุกวันนะครับ ทุกวัน รดน้ำทุกวันไปจนกว่าเราจะเห็น การแตกยอด นะครับ มันจะเป็น กิ่งใบเล็กๆตรงตานี้นะครับ ใบเนี่ย หลังจากที่เรา งดน้ำไป 15 วันนะครับ เขาจะเริ่มทิ้งก้านทิ้งใบ ในส่วนนี้นะครับ พอครบ 15 วันเราใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ รดไปจนกว่า จะมีการแตกยอด แบบนี้นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ เมื่อเรารดน้ำแล้วแตกยอดนะครับ ในส่วนของใบเก่าเนี่ย เขาก็จะยังทิ้งไม่หมดนะครับ เพราะว่า มันจะเกิดการ สะสมอาหารในส่วนของหัวนะครับ ภายใน 15 วันนะครับ ที่เราทำการงดน้ำไปนะครับ พอ เราใส่ปุ๋ย แล้วได้น้ำนะครับ เขาก็จะทำการ แตกยอดแบบนี้ต่อนะครับ ในส่วนของผมที่ผมลองเลี้ยงมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือจะไม่มีช่วงที่ มะยมเงินมะยมทองเนี่ยไม่มีใบนะครับ มันก็จะมีใบ ก้านเก่าแบบนี้นะครับ ผสมกับยอดใหม่ที่แตกก่อนแบบนี้ตลอดนะครับ พอช่วงนี้ หลุดหมดนะครับ แล้วส่วนเนี้ยในส่วนเนี้ยมันก็จะแก่ แล้วก็ วนกลับไปเหมือนเดิมครับ มันก็จะทำให้มะยมเงินมะยมทองเราเนี่ย มีใบตลอดนะครับ ก็เป็นเทคนิคนึงที่ผม ลองทดสอบแล้วนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ มันก็ทำให้ฟอร์มในต้นไม้ของเรานะครับ ไม้หัวของเราก็ มีใบอยู่ตลอด นะครับมาเยี่ยมชมอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ หลายท่านสอบถามมาบ่อยนะครับว่า มันมีตัวอะไรมากินใบ มะยมทองไม่รู้นะครับ คือมันเป็นลายลักษณะนี้ ใบอ่อน ไม่สวยงามแบบนี้นะครับ ในส่วนตัวนี้ของผมก็คือผมไม่ได้ ใช้ยาหรือว่าฉีดพ่นยานะครับ สัตว์ที่มากิน ใบเนี่ยส่วนมากเราจะเป็นตั๊กแตนนะครับ ที่ผมลองสำรวจดูตั๊กแตนก็จะมากินตอนกลางคืนนะครับ กินพวกใบเนี่ย ถ้า ทุกท่านอยากให้ใบสวยงามนะครับ ก็นำ ยา ป้องกันนะครับแมลงมาฉีด หรือถ้าเป็น ยาหมักบ้านๆเลยก็คือ สะเดานะครับ นำสะเดากับยาสูบนะครับ มาหมักจากนั้นก็ใส่ฟ็อกซี่ก็ได้นะครับ ตอนเย็นๆเนี่ย เราก็มาทำการฉีดนะครับฉีดทุกเย็นทุกเย็นนะครับ ใบไม้ของเราก็จะไม่มี พืชรบกวนแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ใบของเราเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับ สังเกตตรงยอดนี้นะครับ ก็จะมีการ กินยอดไปด้วยนะครับ โดนใบกินไปด้วย ครับ อันนี้ผมไม่ได้มีเวลาไป ฉีดนะครับ ปล่อยทำธรรมชาติ นะครับ โอเคครับ วันนี้ Two Birds To Go ก็ มาบอกทริคนะครับ ในส่วนของผู้เลี้ยง มะยมเงินมะยมทองนะครับ เป็นไม้โขด นะครับ ว่าทำอย่างไรให้มันแตกยอดนะครับ แตกใบนะครับ แล้วก็ ในส่วนของมีโพสต์ท่านหนึ่งที่ถามว่าใบมันโดนอะไรกินนะครับ ตรงส่วนนี้ที่ผมสังเกตดูแล้วจะเป็นตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนชอบกินมากเลย นะครับ อย่างไรก็ ฝากทุกท่านไว้เพียงที่นี้นะครับ สวัสดีครับ